ครับก็ มาดูคันนี้นะครับ โอ้ กำลังขึ้นกระบะครับ เดี๋ยวไปดูว่า จะเป็นอะไรครับ อย่างหล่อเลยฮะหล่อแน่นอนครับ เฮ้ยข้างหลังครับ สวยๆเลย ใช่ จับข้างครับคันนี้ เป็นคาซีซับครับ ใส่ไม้ครับ นี่ฮะใส่ไม้ ร็อกกี้คาซีซับเป็นคาซีนอกนะครับ ดูเครื่องครับ เนี่ย195ครับ เป็นร็อกกี้นะเป็นร็อกกี้เสียดายครับ หัวมันเปิดเป็นหัวแดงนะ ข้างในเป็นสีแดงนะฮะข้างในสีแดง สวยเลยไม่รู้จะแต่งมาเป็นสภาพไหนครับแต่ว่า ดูนะฮะ งามแล้วร็อกกี้ คาซี นะ ร็อกกี้ครับร็อกกี้ เนี่ย FR 1112L ไม่แน่ใจว่าทางอูเปลี่ยนให้หรือเปล่ากระจกโดนนิดหนึ่ง ข้างในเป็นสีแดงนะโอ้ยนะ สีแดงครับสีแดง ดียกหัวครับก็เลยไม่ได้เห็น เนี่ยเป็นสีแดง นะครับ ที่อู่รัตดาครับตอนนี้ขยายร้าน เยอะเลย โอ้คันนี้ยาวครับกำลังตัด กำลังตัดนะฮะกำลังตัด ไปดูเครื่องครับไปดูเครื่อง กำลังจะย่นฮะ ไหนจะตัดเลยฮะ เนี่ยใส่หูเหน็บแล้ว นี่ช่างตัด <laughs> อันนี้เป็น กี่สูบครับดูก่อนครับ1 2 3 4 5 5ครับ5 7E 7E ครับ 7E ครับ เนี่ย 7E ครับ อันนี้ไปทางไหนนี่ ยังไม่รู้เลยครับนี่ คันนี้ออกแล้วนะใกล้ๆนะใกล้จะออกแล้วครับ ไฟ4ชั้น บน3ล่าง1เมกา โอ้โห ใกล้มาเอาแล้วครับ สีฟ้ามัน ภายในครับ เรียบร้อยครับภายใน โอ้อย่างงามครับ สวยครับสวย สวยเลยครับ กระสีนอกนะครับอู้กระสีโคตรใหญ่ ตัวนี้กระสีใหญ่มากเลย เงาวับเลย ดูครับ โอ้บางคุณฮะ จะเต็ม ข้างหน้าด้วยบ่ นี่ข้างหน้าบ่ โอ้ย โอ้โห ดูข้างหลังครับเป็นบุรีรัมย์น่าจะเข้าบุรีรัมย์นะ คันนี้น่าจะเข้าบุรีรัมย์นะนี่ โอ้ย รอครับรอแน่ๆฮะ รอครับรอ ท่อ ยังไม่วนครับท่อเดิมๆ เครื่อง น่าจะเป็น 8E นะ 8E หรือ 7E ครับเดี๋ยวดู มันอยู่ลึกนู่นนะฮะ นู่นนู่นนู่นฮะ นู่นนะ1 2 3 7E หรือเปล่าเครื่องอะไร 7E เปล่า 7E ครับ อ๋อแต่สติ๊กเกอร์ 7E ครับ คันนี้จะราคาอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ส่งได้มากเลย โอ้ครับโอ้ถอดออกครับนี่ครับกระชนถอดออกก่อน นี่ฮะ ความสวยงามของเมกานะครับ แหลมแน่นอนครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ครับสวัสดีครับ